แล้วอยากจะหายแล้วก็วันนี้เรามีเรื่องดีๆจากประสบการณ์โดยตรงมาฝากครับ คุณเกรียงไกรเป็นเบาหวานมากี่ปีครับ
ครับสวัสดีครับ ไม่ทราบเป็นกี่ปีแต่ว่าตรวจพบเลย พอตรวจก็พบ
พอตรวจตรวจเมื่อไหร่ครับ
ก็ กุมภาปี ห้าห้า
กุมภาเมื่อปีห้าห้าที่ไปตรวจเพราะอะไรฮะ
มันเกิดแผลที่นิ้ว
แผลที่นิ้วเท้า
ที่นิ้วนิ้วเท้าข้างซ้าย
ครับ
น่าเกลียดมาก
เป็นแผล
เป็นแผลแบบแผลเรื้อรังแผลเหม็นแผลประเภทเน่า
มันเกิดจากอะไรโดนอะไรบาดหรืออะไร
ตอนนั้นคิดว่า ไปช่วยน้ำท่วม
อ่าไปช่วยน้ำท่วม
แผลติดเชื้ออะไรเงี้ย
อ่าฮะ แล้ว
ไปไปพบแพทย์แพทย์บอกว่าคุณเป็นเบาหวานแล้วมีแผล
คือมันเป็นนานมากจนไม่หาย
ก็ ไม่ไม่ใช่ครับอยู่ดีเป็นขึ้นมาเลย
อ๋ออยู่ดีก็เป็นขึ้นมาเลย
เป็นขึ้นมาเป็นเป็น รวดรวดเร็วมาก
ครับ
คือจากนิดเดียวมันจะลามบึ๊บขึ้นมาเต็ม ทั้งทั้งทั้งที่นิ้วที่นิ้วที่นิ้วชี้ข้างซ้ายเนี่ยเป็นเป็น
อ่า อ่าฮะ
เหม็น
คือเน่าอ่ะว่างั้น
เน่า เราก็ไปหมอบอกคุณนอนโรงพยาบาลเถอะ
นอนโรงพยาบาลเถอะ
เพราะ ลักษณะไม่ดี
เอ๊ะหมอก็แปลกอยู่ดีชวนนอนโรงพยาบาล
<laughs> เพราะว่าแต่เพราะว่าที่ฝ่าเท้ามันเกิดอาการบวมด้วย
อ่าฮะ อ๋อ
มันลุกลาม
ก็ใส่รองเท้าก็ลำบากเดินก็ลำบาก
ครับ
ก็กะว่าคุณหมอบอกเลยว่าเบาหวาน
ครับขอ
น้ำตาลสูงเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
ตอนนั้นก็สองสองร้อยกว่า
คุณหมอบอกไหมครับว่าใช้เวลารักษานานแค่ไหน
ไม่ได้บอกกับผมเป็นอยู่ <laughs> นอนโรงพยาบาลนี่ประมาณเกือบเกือบเจ็ดเดือน
อุ้ย แค่แผลที่นิ้วชี้เหรอฮะ
ครับ
นอนอยู่เจ็ดเดือน
ครับอยู่ห้องไอที่อยู่ยี่สิบสี่คืน
โอ้ไม่ตกใจเหรอฮะ
ก็น้ำหนักลดลงเร็วมากผมเหลือสามสิบกว่ากิโลเองนะครับตอน
โอ้โห คุณลุงคุณลุง
<laughs>
ต้องบอกว่าคุณพี่เหรอฮะต้องเรียกคุณพี่อ๋อห้ามเรียกคุณลุงนะฮะคุณพี่นะ <laughs> นอน
ได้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 ครับ พอดี
ไอ ซี ยู ยี่สิบสี่คืน
ครับ
น้ำหนักเหลือสามสิบกว่า
ครับ
สามสิบเจ็ดโล
สามสิบประมาณสามเจ็ดสามแปดโล
คุณหมอบอกว่ายังไงครับถึงจะรักษาหาย
ตอนนั้นคิดว่าคุณหมอขอให้ผมเซ็นนะ คราวนี้ผมในปากเนี่ยมันมันใส่สาย ช่วยหายใจจมูกก็ ใช้อาหารทานทานอาหารทางจมูกแล้ว
อ่าอ่า
แล้วคราวนี้ก็ คุณหมอให้ให้กระดาษมาเซ็นว่ายอมให้ตรวจทุกอย่าง เขาก็เอา เนื้อเยื่อจากปอด กระเพาะ ตับ ทุกอย่างเนี่ยเอาไปตรวจหาสารมะเร็งองค์เอดไปหมดเรียบร้อยก็น้ำหนักลดลงผิดปกติ
ไม่ตกแบบไม่ตกใจเหรอว่า
ผม
อะไรวะกับไอ้แค่เจ็บเป็นแผลนิ้วแค่นิ้วเดียวนี่ล่อสักยี่สิบสี่คืน
แล้วก็ตอนร้อยยี่สิบสี่คืนนั้นตอนนั้นเขาจะเจาะคอ
เจาะคอด้วย
เจาะคอก็ถอดเครื่องช่วยหายใจผมเสียชีวิตไปประมาณสี่นาทีสี่สิบเจ็ดวิ
โอ้
แล้วก็มีการกู้ชีวิตขึ้นมาเสร็จแล้วก็หายใจได้
อืม
ก็ขอกลับบ้าน บอกก็อยากไม่อยากตายโรงพยาบาลนะครับขอกลับบ้าน กลับบ้านก็มาพบ กับญาติแฟน
ครับ
เขาก็พาไปหาอะไรยาที่ว่าอะไรสีฟ้าเนี่ยมากิน ผมน้ำยังเหม็นเลยกินไม่ได้แม้กระทั่งน้ำมาได้ยา
อืมอืม
อะไร อาหารเสริมมาแล้วกันนะที่เขาเรียกอาหารเสริมไม่ไปโฆษณายาครับ
อ่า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 
กินอาหารเสริมตัวนี้ประมาณสามวันผมทานข้าวได้
ทานสีฟ้าเนี่ย
รอด ครับ
สามวัน
ประมาณสามวันรอด
ทานข้าวได้
ครับตอน
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยคือ แผลที่เท้าก็ยังไม่หาย
ครับ
แต่ขอกลับบ้าน
ขอกลับบ้านผมไม่ไหวอยู่โรงพยาบาลสุขภาพจิตมันหลายเดือนจะเป็นปีนะ
แล้วเห็นบอกว่าคุณหมอจะต้องตัดเท้านี่คือ
ตอนนั้นมันตอนนี้ถอดแล้วมันจะน่าเกลียดผมแผลหายแล้วนะ
ครับครับ
หมอก็กรีดฝ่าเท้านี่ เอาหนองออกเอาแบบ แผลที่เนื้อร้ายอ่ะ
แผลอ่า
แล้วก็ทำแผลอยู่ไงหูหกเจ็ดเดือนไม่ไหวอ่ะ
อ่าฮะ ทำทุกวัน
ทำทุกวันกลับมาบ้านเนี่ยผมก็ได้แฟนทำ ทำแผลทุกวันแล้วก็ มากินยาตัวตัวเนี้ย
อืม
มันก็ เอ๊ะ มันค่อยๆไอ้ไอ้ไอ้นิ้วมันลามมาขาขวานะ
ขาขวาก็เป็น
ขาขวานี่นิ้วป้อยกับนิ้วก้อยผมไปหาหมอศัลยกรรมหมอนะครับบอกเดี๋ยวมันก็หลุดไปเอง มันก็หลุดนะ
นิ้วเหรอ
นะครับ
เออ
อ่าตอนแรกตอนแรกจะผ่าตัดแล้ว
ดูดีเหมือนดีใจนะฮะ
ผมก็กลัว ไม่อยากผ่าตัดแล้วมันหลุดนิ้วก้อยหลุดหายไปอีกนิ้ว
เหลือเก้านิ้วนะเออ
เดือดไม่ใช่แถบนี้สอง
แถวข้างนี้เหลือสองนิ้ว
ข้างนี้ไปสอง
ข้างนี้หลุดไปแล้วสอง ข้างนี้หลุดไปอีกหนึ่ง
หนึ่งทั้งหมดสามนิ้ว
หลุดไปเลยเหรอ
ไออันนี้อันนี้ตัดออก เพราะมัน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 เน่า
มันเน่า โอ
มันเน่า
้
อันนี้ก็แบบว่า ได้ ยาตัวที่
อ่าได้ได้ได้บิมของเราเข้าไป
เนี่ย ตัวนั้นทำให้แบบประมาณ ใช้กินเมื่อประมาณสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มกราผมหายแล้ว
เฮ้ยอยู่โรงพยาบาลเจ็ดเดือนไม่ดีขึ้น
ไม่อย่าไปโทษเขาเพราะว่าเขาก็รักษา
ไม่ไม่ไม่ได้โทษไม่ได้โทษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ไม่ได้โทษฮะเดี๋ยว <laughs> คือ
อ่าโรงพยาบาลเขาก็ช่วย
ผมโทษคุณพี่แหละฮะ
เขาก็เขาก็
<laughs> อยู่เจ็ดเดือนไม่ดีขึ้นเนี่ยคุณพี่อ่ะ
เขาก็ช่วยเราดีนะ
<laughs> ครับครับ
เพราะว่า ขนาดเราเสียชีวิตไปแล้วเรายัง
ฟื้นมาอีก
อย่าไปคิดเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าคิดว่าญาติของคุณเสียหรือตัวคุณเสีย หมดลมหายใจไปแล้วตื่นขึ้นมาเขาก็ถามกันทั่วว่าเอ้ยคุณไปไหนมาหวยไปใกล้ออกกันเลยว่า ไปเจอเลขเจออะไรบ้างไม่ใช่ เราก็มืดไปเฉยหลับไปเฉย
เห็นคนชุดขาวเลยไหมฮะ
ไม่ฮะมันมืดเฉย
<laughs> อ่ะสุดท้ายมารู้จักกับบิม ก็ลองทาน
ครับ
ทำไมถึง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 คิดว่ามันจะช่วยได้
ผมเกรงใจ ผมเป็นคนที่ไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อเลยนะ
อืม
ผมจะบอกให้ผมซื้อเพราะว่าผมเกรงใจ
อ่าน
ญาติแฟน
อ่า
อืม นะ ผมกินตัวเนี้ยเพราะ
เดี๋ยวเกรงใจญาติแฟนหรือเกรงใจแฟนฮะ
เกรงใจเกรงใจแฟนนั่นก็ได้เกรงใจ เฮ้
<laughs>
เกรงใจความเกรงใจเนี่ยทำให้เราดีขึ้น
เออเขาถึงร้องไงฮะความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี
อืม
อันนี้ถึงหายดีก็เพราะว่าความเกรงใจ
อืม เพราะว่า
ลองทานอยู่กี่เดือนนะฮะเมื่อกี้สิงหา
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
กันยายน
ประมาณห้าเดือน
ห้าเดือนนี้แผลเป็นยังไงฮะ
ไม่มีเลย
หายสนิทเลยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวไม่รู้ว่าทีมงานมีภาพมีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแทรกภาพให้คุณผู้ชมเห็นด้วยนะว่า
อืม มันเป็นแผลที่น่ากลัวมาก
ก่อน ผมก็ไม่อยากเห็นตอนนี้เหมือนกันนะฮะขอให้คุณผู้ชมทางบ้านเห็นแล้วกันนะ
เดี๋ยวมันมัน อืม
เอออาจารย์ครับผมขออนุญาตเรียนถามนิดนึงครับว่าโดยปกติการรักษาของการแพทย์ถ้าแผลที่เน่าเกิดจากอาการของเบาหวาน
อืม
ปกติจะหายรักษายากมากคือเนื่องจากผมเองมีญาติเป็นเป็นเบาหวานเหมือนกัน ตัดตั้งแต่นิ้วข้อเท้าหัวเข่าคุณหมอตัดสะโพกได้คงอาจจะตัดไปด้วย นั่นคือวิธีการรักษาใช่ไหม
ตอนนั้นขึ้นมานี่แล้วโอ้โหขึ้นมานี่ไม่เป็นไรนะ
เออ
ผอมจนเนี่ยอย่างเงี้ยผมกำรอบนะกำรอบ
ตอนสามสิบกว่านะฮะใช่ใช่ใช่
ขา มันผอม อืม
ครับ
ตอนนี้ก็
ค่ะ ก็คือป้องกันการลุกลามของแผลค่ะเพราะว่าแผล
อืม
ในคนเป็นโรคเบาหวานเนี่ยมันจะลุกลามเร็วมาก
แต่พอตัดมันก็มีแผลไหมฮะอาจารย์ครับ
ก็มีแผลแต่หมอก็จะให้ยาปฏิชีวนะอะไรมันถ้าตัดออกไปเนี่ยมันไม่มีเชื้อแล้วไงคะ
มี
อ๋ออือฮะ
นะคะมันก็จะรักษาง่ายขึ้น
ทุกวันนี้ยังต้องรักษาด้วยวิธีนั้นด้วย
ก็ก็ต้องวิธีนี้แหละค่ะคือถ้าไม่งั้นแผลมันก็ลุกลาม ทุกวันนี้อาจารย์ถ้าใช้ของบิมของอาจารย์พิเชษก็ไม่ต้องแล้ว
เออแสดงว่ายังไม่มียาที่สามารถสมานหรือว่ารักษาที่ปลายเหตุตรงนั้น
จริงๆมันมีจริงๆมียาปฏิชีวนะแบบแรงๆได้นะฮะแบบที่
ยกเว้นการตัดหรือเปล่า ครับครับ ที่คุณคุณพี่
คุณพี่บอกเมื่อตะกี้ว่าให้ตั้งสามขวดใช่ไหมฮะ
สี่ขวดสี่ขวดต่อวัน
สี่ขวดราคาแพงมากนะฮะ
ยาแพงยาตัวนั้น
อืม
อันนี้ก็ป้องกันการติดเชื้อนั่นแหละฮะแต่ถ้ามันยังลามอยู่
แพงมาก
อืม
ยังไงก็ต้องตัดออกอะฮะไม่งั้นมันก็จะลามเร็วขึ้น
อืมอืม
อาจจะต้องเสียขาจนถึงต้นขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ย <laughs> ผมมองว่าน่ากลัวก็อย่าเป็นกันเลย เพราะว่าเนี่ย เขาเจาะนะฝ่าเท้านี่เพื่อเอาหนองออกเขามีเข็มลงไปดึงมาบีบพุ่ง แบบมองดูนะโอ้มันมันมันรับไม่ได้
เห็นเห็นคาตาเลยนะ โอ้พฤติกรรมของของของคุณพี่เองก็คือทานหวานหรือเปล่าฮะหรือว่ามี
กรรมพันธุ์
เป็นกรรมพัน
คุณแม่เป็น
ธุ์คุณแม่เป็นกรรมพันธุ์นะฮะอ่ะ
ครับ ลูกทั้งหมดเป็นหมดเลยทุกคน
แล้วตอนนี้ระดับน้ำตาลเป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่ถึงสองร้อยนะ
คิดว่าเป็นเพราะอะไรฮะ
เป็นเพราะอะไร ก็อาจจะเป็นอาหารเสริมตัวนี้ก็ได้
ไม่มีตัวอื่น
ผมไม่ได้ทานตัวอื่นเลย
คุณลุงไม่ได้ทานตัวอื่นเลย
ครับไม่มีอาหารตัวอื่น เพราะว่าเป็นคนเชื่อยาก
เป็นหัวเชื่อยาก
อืม
นี่แหละครับคนที่เชื่อยากอย่างเงี้ยผมถึงอยากคุยด้วยอาจารย์พิเชษครับ
โอ้ไม่ไม่เลยนะถ้าถ้าไม่ ไม่ได้ญาติของแฟนครับผมก็คงจะตายไปแล้ว
ใช่ใช่
จริงๆเพราะเขามาบาง ก็เรามีตังค์นิดหน่อยไปกลัวแล้วว่าลองลองกินดูนี่
เอ่อคือเรื่องของการเปิดใจนะฮะอาจารย์ครับผมเรียนถามนิดนึงว่า
แต่ว่า
สูตรสีฟ้าเนี่ยมันช่วยในเรื่องของเบาหวาน
ครับ
คราวนี้เมื่อเมื่อเมื่ออย่างกรณีของคุณลุงพอรับประทานเข้าไป แผลดีขึ้นระดับน้ำตาลลดลง
อืมครับ ก่อนอื่นผมไม่อยากจะให้พวกเราหรือว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน เข้าใจผิดว่า พอใช้ผลิตภัณฑ์ของเราปั๊บ
ครับ
ไม่ต้องใช้ตัวอื่นเลยนะครับ
อืม
ผมว่าอาการที่ดีขึ้นมันเป็นการร่วมด้วยช่วยกันของยาที่หมอให้
ครับ
กับของเรานะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าได้ยินตรงนี้แล้วยาหมอไม่เอาแล้ว
อืม อ๋ออ๋อไม่ได้ไม่ได้
ใช้แต่อย่างเราแล้วก็อีกหน่อยมันก็หายไปเอง
ครับ
ถ้าเข้าใจผิดตรงนั้นน่ะเราเรากำลังจะทำอันตรายกับกับผู้ฟังแล้วล่ะเพราะฉะนั้นก็ก็อยากจะเรียนว่าร่วมด้วยช่วยกันไป
ครับใช่ครับ อืม
เเราทราบดีว่า แคปซูลไดบิน็อกซ์เอ้ยแคปซูลสีฟ้าของเรา
ครับ
นะครับ ก็ไปลด สิ่งที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมามากเกินไปจนกระทั่งทำลายตัวเราเองคือไปทำลายตับอ่อน แล้วก็ทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินจนกระทั่งเกิดเป็นเบาหวานขึ้น
ครับ
นะฮะเราก็ลดมันลงมาซะแล้วอาการเบาหวานก็ดีขึ้นเอง แต่สิ่งหนึ่งซึ่ง อาการแผลที่เป็นแผลอักเสบเนี่ยมันหายไปด้วยเนี่ย
อืม
ก็คงจะเกิดขึ้นเนื่องจากการร่วมด้วยช่วยกันของยาปฏิชีวนะที่หมอให้นะครับแคปซูลของเราอาจจะมี จี เอ็ม วัน อยู่ซึ่งมีความสามารถในการรักษาแผล โดยที่ไม่ใช่เป็นนกลไกผ่านระบบภูมิคุ้มกันนะฮะแต่ก็ไม่เชื่อว่ามันจะดีพอที่จะรักษาแผลได้อย่างถึงขนาดนั้น
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่จะใช้เฉพาะ แคปซูลสีฟ้าก็ควรที่จะมีครีมสำหรับทาภายนอกซึ่งผมเชื่อว่ามันฉมังมากเลยสำหรับจะเป็นเป็นยาทานะครับแผลก็จะแห้งอย่างรวดเร็วใช้คู่กันระหว่างตัวกินและตัวทาก็จะดีมากๆนะครับทีนี้กลับมาถึงอาการที่บอกว่าอาการอย่างอื่นก็ดีขึ้นด้วยนะครับ
ครับ อืม อ๋อ หัวใจการเต้นหัวใจดี
หัวใจผมเชื่อว่า ความดันเนี่ยลดลงความดันคงจะลดลงแล้วก็ไขมันในเลือดก็จะลดลงด้วย
อืม ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับผู้ที่ใช้แคปซูลสีฟ้าในเวลาเป็นเวลาต่อเนื่องนะฮะทุกรายจะเกิด ความดันลดลงไขมันในเลือดก็ลดลงนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
หัวใจก็จะปกติมากขึ้น
คือการลดลงอย่างที่ว่ามีคนบางคนบางท่านอาจจะกังวลนะครับมันจะต่ำไปไหมฮะ มีโอกาสจะต่ำไปไหมเช่นน้ำตาลจะต่ำเกินไปหรือหรือ
หากว่ามีการใช้ ควบกับอินซูลิน
ครับ
นะฮะตลอดเวลานะครับ ถ้าหากเราไม่ลดอินซูลินเวลาที่น้ำตาลเราเริ่มลด
ครับ
อินซูลินนั่นแหละจะตัวทำให้กดให้น้ำตาลของเราลดลงนะครับ
อืม
แต่ถ้าหากว่าเราได้มีการตรวจระดับน้ำตาลตลอดเวลา
ครับ
เมื่อเราระดับน้ำตาลเลือดของเราลดลงเราก็ฉีดอินซูลินให้มันน้อยลง
อืม
นะครับเราก็ต้องวิธีการปรับอยู่ตลอดเวลาแหละครับ
อ๋อต้องปรับ
แล้วสักสักวันหนึ่ง
ครับ
สามเดือนสี่เดือนเราก็จะพบว่าอินซูลินเราก็ไม่ต้องฉีดแล้วนะจากการที่เราปรับลดลงไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
นะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยก็ขอให้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับมีเครื่องตรวจน้ำตาลด้วยตัวเราเองนะครับ ดูแลอย่างใกล้ชิดดูทุกวันทุกสองวันก็ยิ่งดีนะครับแล้วก็ถ้าหากไม่มีเครื่องก็ให้หมอดูแลอย่างใกล้ชิด
อืม ครับอย่างกรณีของคุณลุงเองควรจะทานสีฟ้า
นะครับ ครับ ทานสีฟ้า
วันละสี่
วันละสี่ครับแล้วก็
อย่างต่อเนื่อง
ขณะนี้ยังเข้าใจว่าน้ำตาลยังร้อยกว่าสองร้อยอยู่
ร้อยร้อยร้อยกว่า
ร้อยกว่า
แต่แต่ความดันนี่ เคยร้อยแปดร้อยเก้านะตอนนี้มันก็เหลือร้อยสิบห้า
ครับ
กับเก้าสิบแปดสิบห้าถึงไหม
อืม โอเค
ครับ
ความดันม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 ันไม่ขึ้นแล้ว
ปกติ ปกติครับ
ครับครับ
ปกติ
เพราะฉะนั้นความสมดุลในภูมิคุ้มกันเนี่ยมันโอเคละนะฮะ
ดีฮะอ่า
ทีนี้ไอ้ไอ้เบาหวานนี่คงจะต้องใช้ต่อเนื่องไปอีกระยะหนึ่งนะครับแล้วผมคิดว่าคงจะหยุดไม่ได้หรอกนะฮะ
ครับ อืมอืม
อาจจะลดปริมาณการใช้ลงแค่นั้นเองนะครับอย่างเช่นกรณีที่เราเห็นคนที่ฉีดอินซูลินสี่ สี่ปีนี้นะครับตอนนี้เขาก็ไม่สามารถหยุดหยุดแคปซูลได้เพียงแต่ว่าใช้อาทิตย์ละสามเม็ดเพื่อจะควบคุมระดับน้ำตาลแค่นั้นเองแล้วสุขภาพก็แข็งแรงมาก
ครับ อืม อ่า
นะครับ
เอาครับเอาละครับ